ขอต้อนรับเข้าสู่โรงงานแห่งที่ สอง ของบริษัท YSS ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านการพัฒนาระบบกันสะเทือนรถจักรยานยนต์ และรถยนต์ภายใต้แบรนด์ YSS ที่ได้รับมาตรฐาน เอ บี อี ประเทศเยอรมัน โดยมีเป้าหมายเป็นโช้คอัพ High Performance เบอร์หนึ่งของโลกสำหรับรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์ภายในปี สองพันสิบเก้า ด้วยความพร้อมของโรงงานทั้งสองโรงงาน จะทำให้สามารถผลิตสินค้าได้ครบครัน ทั้งสินค้าในกลุ่มโช้คอัพหน้า โช้คอัพหลัง และสปริงสำหรับรถจักรยานยนต์ รถสกูตเตอร์ รถยนต์ รถ ยู ที วี และรถ เอ ที วี ซึ่งมีสินค้าให้เลือกมากกว่า สี่พัน รายการ ครอบคลุมยานพาหนะมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย รุ่น จาก หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลก รองรับทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ High Performance สูงสุดสำหรับรถแข่ง โช้คอัพ High Performance สูงสำหรับรถทั่วไป มั่นใจด้วยสุดยอดเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยมิสเตอร์แฮร์รี่ เอเซน Father of High Low Speed ผู้นำทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ YSS ที่พัฒนาสินค้าเพื่อใช้ในการแข่งขัน และสามารถคว้าแชมป์มาได้มากมายหลายรายการ เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการลูกค้า YSS ได้พัฒนาระบบ Management Information System ทั้ง อี อาร์ พี และ ซี อาร์ เอ็ม เชื่อมโยงระบบข้อมูลตั้งแต่ลูกค้า YSS และ Supplier เข้าด้วยกัน ผ่านระบบ Flexible Production System เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะสั่งสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น หรือ หนึ่ง ชิ้นก็ตาม ด้วยแผนการก้าวเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในตลาด High Performance สำหรับรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์ ภายในปี สองพันสิบเก้า YSS จึงให้ความสำคัญกับช่องทางการจัดจำหน่ายและบริการหลังการขาย โดยการขยายตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า สองหมื่น ราย รวมทั้งศูนย์ Service Center กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ศูนย์ ทั้งหมดนี้ทำให้มั่นใจในปี สองพันสิบเก้า YSS โช้คอัพ High Performance ไทยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในตลาด High Performance สำหรับรถมอเตอร์ไซค์และรถสกูตเตอร์อย่างแน่นอน